นี่เรียกปลาฉลามมาครับ แล้วปลาฉลามจะสร้าง damage อันนี้หมีจะไม่ยิงนะเห็นไหมให้มันยิงเองเห็นนะ damage มันจะ AOE อยู่ข้างหน้านะครับ ค่อนข้างแรงนะ นี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการรีค่าห้วงนะว่าทำไมส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเป็นหมื่นกัน เราก็จะบอกวิธีรวมๆว่าค่าห้วงทำยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปด้วยครับเรื่องปืนใหม่นะครับปืนธนูนะ แล้วก็ตัวละครใหม่อย่าง น้องฉลามนะ แล้วก็จะมาแนะนำทำกิจกรรมด้วยครับ พี่ Kyo นะ พี่ Kyo นะครับ ตัวฟรีว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ค่าห้วงเยอะเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆรีครับ เพื่อนๆกดคำว่าพรเห็นไหมเสร็จแล้วกดคำว่ารีเซ็ตเห็นไหม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะถามว่าเหรียญเงินใช้จากไหนใช่ไหมครับ เหรียญเงินเพื่อนๆกดที่ขวาบนก่อนเลย แล้วกดคำว่าร้านค้าครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลือกคำสั่งที่ 3 ร้านขับ แล้วก็ใช้เงินของขับซื้อเลยครับนี่ เหรียญมันจะชื่อว่าเหรียญเงินคืนสภาพแค่นี้ครับ แล้วก็กดรี ซึ่งหมีได้ทดลองรีแล้วจากตอนแรกที่หมีไม่ได้รีใช่ปะค่าห้วงหมีประมาณ 6,000 พอรีไปขึ้นอีก 800 เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ครับเพื่อนๆอาจจะผิดอาจจะพลาดกันได้นะ ต่อไปเนี่ยมันจะรีแต้มครับเห็นไหม มันจะรีแต้มของเราเนี่ยข้างบนเนี่ยเอามาบวกตรงนี้ครับทำให้เราใส่ได้มากกว่าเดิมมันก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมนะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือการอัพคอนะ อันนี้หมีพูดแบบคร่าวๆนะ การอัพคอก็ตามเลเวลเลยเพื่อนๆพยายามไปไกลที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ก็พยายามอัพให้ไปไกล เสร็จแล้วเนี่ยก็คือการไปเล่นแยกมิติ ซึ่งตอนนี้หมีก็ไม่ได้เล่นแล้วนะ เพราะว่าหมีเล่นไม่ไหวครับทำ10 เกมทำทุกคอนเทนต์ไม่ไหวจริงๆนะ ก็ ให้เพื่อนๆอัพ skill passive ครับของรอยแยกเนี่ยทุกอันเลย มันจะได้ค่าห้วงหมด ก็ถ้าเกิดตอนนี้เพื่อนๆเล่นมาตลอดใช่ไหมคิดว่าค่าห้วงน่าจะขึ้นประมาณน่าจะประมาณหมื่นต้นๆแล้วแหละ อันนี้จบไปในส่วนค่าห้วงนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงฮีโร่ตัวใหม่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปนะครับ พยายามทำคลิปสั้นๆเนาะ ต่อไปกิจกรรมค้นหาสมบัติลับอันนี้สนุกดีนะ ตีหัวตัวตุ่น แล้วก็ได้ของรางวัลด้วยครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับ ต่อไปก็ไม่ใช่ว่าใจร้ายทีเดียวนะ อย่างน้อยเขาก็ยังมีแจกอาวุธธนูนะครับ แต่ว่าเป็นธนูส้มนะ ถ้าเกิดธนูทองก็ต้องไปเปิดตู้นะครับ และแน่นอนสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนก็คือล็อกอินสะสมนะครับ จะได้เพชรฟรีเลยนะครับ ทั้งหมดก็คือ 700 เพชรฟ้าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ใครพลาดน้องแกะอัลปาก้านะครับ อย่าง กิจกรรมคราวที่แล้วที่หมีพลาดเนี่ย อันนี้หมีก็เพิ่งมาสะสมก็เพิ่งได้นะครับ ก็สำหรับคนที่พลาดหรือคนที่มีอยู่แล้วก็สะสมเศษเอาไปอัพขั้นได้นะครับ ต่อไปกิจกรรมพี่ Kyo เดี๋ยวพี่ Kyo จะมีให้แลกนะครับ นี่จดหมายพี่ Kyo ครับ บัตรเชิญใหม่หลังอัปเดตเวอร์ชัน KO Fighter แต่ตอนนี้ยังไม่มานะ สามารถแลกรางวัลของกิจกรรมได้ก็คือพี่ Kyo ก็จะเป็นตัวละครที่แจกฟรีครับ พี่ Kyo คือ King of Fighter พระเอกอะ ถ้าเกิดเด็ก 90 น่าจะรู้จักที่แกแบบเวลาต่อยเตยแกจะเป็นไฟอะแต่หมีจำท่าแกไม่ได้ต้องขออภัยนะ <laughs> นานจัดแต่เมื่อก่อนหมีชอบ ต่อไปน้องฉลามนะครับ น้องฉลามตอนนี้ยังไม่มานะ เดี๋ยวมีเวลากิจกรรมจะอยู่ตรงขวาบนเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ก็ตอนนี้จะมีให้ทดลองเล่นก่อนครับ จะได้เศษน้องฉลามมา1น้องฉลามเก่งยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะคอการเล่นให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแปลของน้องฉลามตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายกว่านี้
I smell you.
นี่ skill ของน้องฉลาม
A shark never lets go of its prey.
skill กดใช้นะครับไม่ใช่ ultimate นะ เวลายิงบอลฉลามไปเนี่ยมันจะเป็น AOE กว้างๆเลยครับสามารถดึงลากไปมาได้มันจะเหมือนของใครนะหัวฟ้าๆผู้หญิงอะมีลืมชื่อว่ะ น้องอี วาคล้ายๆกัน
All this back and forth is a waste of time.
เลยแต่ว่าของน้องฉลามมันจะดึงได้นะครับ
I smell you. A shark.
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติศัตรูที่อยู่ในนี้มันจะมีผลมากของอีวาเยอะตรงที่ว่าลดทั้ง MDS Speed ก็แล้วก็ลด Defense ด้วยแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่อยู่ในวงตรงนี้จะโดน damage เพิ่ม 20% ฟรีๆเลยก็คือมันเป็นตัวที่ทำให้ฝั่งเราตีแรงมาก และเมื่อ Saya ใช้ skill จะได้รับโล่ Max HP 15% สามารถสืบทอดแก่สมาชิกได้ด้วยนะครับคือทำให้ตายยากโคตร เมื่อสมาชิกอยู่ในสนามแล้วสร้าง critical ป้อมปืนฉลามก็จะโจมตีอยู่ใกล้เคียงด้วยก็คือเป็นตัวซับ damage ที่ค่อนข้างดีมากหมียังคิดว่าดีกว่ากุ๊กกี้อีกนะแต่อันนี้แล้วแต่คนมันดีทั้งคู่อ่ะ ต่อไปนะครับก็คือ ultimate นะ ultimate นี่ค่อนข้างโกงเพราะว่าเวลาไปกดใช้เนี่ยมันจะเป็นเรียกฉลามออกมาเลยครับฉลามจะสร้าง damage แบบโอ้ตอนยิงบอสนี่ damage ฮวบนะ เรื่องสำคัญก็คือเวลาตอนเรียกฉลามมาทุกคนในปาร์ตี้จะ attack 20% ฟรีๆเท่ากับว่ากด passive ไปโดน damage แรงขึ้น 20 แล้วก็ใช้ ultimate buff attack อีกโอ้โหโหดร้ายมากเลยนะเป็นตัวซับ damage ที่ควรจะต้องพึงมีจริงๆค่อนข้างดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีคนบ่นมาเยอะว่าพี่ครับผมได้ปืนบาซูก้าอากาศจังเลยโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า ตัวน้องฉลามเนี่ย key หลักคือการใช้บาซูก้าทองเลยนะเพื่อนๆก็สามารถเปิดนางแล้วเอามาเล่นได้เลยครับโหดมาก ยันตอน patch จีนตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่เลยนะค่อนข้างเก่งมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีแปะคอแล้วก็ทีมนะครับของเซฟจีนนะส่วนใหญ่เซฟจีนเขาจะใส่กันแบบนี้เพื่อนๆก็ลองดูไปอนาคตเผื่อเป็นแนวทางได้นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตทดลองไปเล่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวถ้าใครพลาดกุกกี้ไปแล้วก็สมมติมีบาซูก้าทองก็ควรเปิดด้วยประการทั้งปวงเห็นไหมใช้ Shockwave กันได้รับโล่สืบทอดแก่สมาชิกในปาร์ตี้ได้เวลาใครใกล้ตายมันจะสืบทอดนะครับแล้วก็ชา Battleship อยู่ในสนามเพิ่ม attack ทั้งทีมก็คือท่าไม่ตาย ultimate เพิ่มชนะผิดปกติสำเร็จเพิ่มค่าเพนทั้งทีมด้วยหมีลืมบอกมันมีค่าเพนทั้งทีมนะค่อนข้างค่าเพนเกมนี้หายากนะเพราะฉะนั้น Saya นี่จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากเลยครับนี่เห็นไหมเหมือนไวโอเลตนี่ดึงกลับมาได้ครับเราสามารถดึงกลับมาได้ด้วยนะ นี่เรียกปลาฉลามมาครับแล้วปลาฉลามจะสร้าง damage อันนี้หมีจะไม่ยิงนะเห็นไหมให้มันยิงเองเห็นนะ damage มันจะ AOE อยู่ข้างหน้านะครับค่อนข้างแรงนะ แต่คือที่สำคัญเวลาเรียกมาบวก buff attack 20% ทั้งปาร์ตี้นี่แหละหมีรู้สึกว่าค่อนข้างโกงนะ แล้วเราสามารถดึงไปดึงมาได้ด้วยครับ ตัวน้องฉลามเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนิยมไปลงดวลเดือดมากเพราะว่ามันคุมเกมค่อนข้างดีครับเนื่องจากว่าถ้า passive AOE ดึงไปดึงมาเนี่ยแหละ แถมเวลาแรกถ้าเกิดสมมติอีกฝั่งหนึ่งแรกเราขึ้นมาอย่างเงี้ยเรากด ultimate ฉลามยิงเนี่ยไม่มีใครยืนยิงแลกกับเราได้โคตรแรง อย่าลืมเข้าร่วมไร้ขีดจำกัดด้วยนะครับได้ของรางวัลมากมายนะ วันนี้กุกกี้ แล้วก็มีในส่วนอาวุธใหม่นะครับที่มาวันนี้เลย import มาเลยคืออาวุธทองนะอาวุธธนูทองเหมาะกับกุกกี้เอาง่ายๆมีสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือบวก buff damage ทั้งปาร์ตี้ครับดีกว่าเดิมแล้วก็ มี buff ตีเร็วด้วยแต่ว่ามันไม่อยู่นานนะแล้วก็ตัวธนูค่อนข้างมี damage ค่อนข้างแรงครับ ก็สำหรับคนที่กะจะเล่นกุกกี้เนี่ยเล่นยาวๆเลยก็ควรเปิดนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เล่นฉลามก็เล่นกุกกี้เลือกเอาต้องเอาตัวในตัวหนึ่งแต่ถ้าสุลต่านก็จัด2เลยคือมันเป็นตัวใน sup damage ทั้งคู่เลยครับเพื่อนๆต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ ไม่แนะนำไม่ลง2นะแต่แล้วแต่เพื่อนๆไม่ว่ากัน ต่อไปเป็นการ test ธนูของกุกินะครับลองเล่น Soaring Bow หน่อยนะครับ เนื่องจากว่า buff หมู่ Attack เพิ่มมากกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ธนูค่อนข้างแรงกว่าเดิมมากเลยนะ คือมันเป็นอาวุธโดยตรงของเขานะครับไปเลยธนูพิฆาตนี่น้องหมากระโดดชนนะครับไป อินซีพี่อินซีชุบนี่อินซีจะโจมตีช่วยเรานะครับ เฮ้ยแต่ธนูเท่มากเลยนะดูดิเนาะ ไป น้องหมา จุ๊บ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 นี่โอ้โหไปเลยน้องหมาคือโอ้แต่ถ้าอยู่ที่ต่ำมากน้องหมากระโจนไม่โดนนะต้องระวังตรงนี้ดีๆนะครับ ต่อไปก็มีในส่วนการกลับมาขายใหม่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่พลาดคราวที่แล้วไปนะครับ อันนี้อย่าลืมมากดรับของรางวัลด้วยนะ อันนี้อย่าลืมมากดรับของรางวัลด้วยนะครับ นี่รวมธนูรับของดีนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะรวบรวมลูกธนูได้ก็เนี่ย มีอาวุธประเภทธนูแลกของดีมากมายเห็นไหมมันก็สามารถมาแลกของอย่างอื่นอีกต่อหนึ่งได้นะครับสำหรับใครที่แบบปืนลุงเสกใกล้Star Slayer ใกล้ครบ100แล้วก็สามารถมาจัดตรงนี้ได้นะแต่หมีไม่เล่นคุกกี้หมีว่าจะเล่นฉลามนะ ชอบตัวผู้หญิงมากกว่า <laughs> ดูนางน่ารักดีต่อไปนะครับก็คือปืนทองนะครับสำหรับคนที่เคยพลาดคราวที่แล้วไป แล้วแบบว่าอาจจะเงินเดือนออกตอนนี้ก็สามารถมาจัดปืนทองตรงนี้ได้เลยนะครับ3ปืนเลยนะ ถ้าเกิดอันนี้ถามหมีว่ามีงบน้อยก็หมีแนะนำเป็นปืนนี้ครับนี่ Night Hunter ครับปืน Gatling Gun ยิ่งถ้าเป็น ตัวผู้หญิงชื่ออะไรนะ ขออภัยนะมีเล่นหลายเกมจริง บางทีลืมชื่อตัวยิง F16 อ่ะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนึงนะ คือทำ10เกมบวกอะ ไลลานะครับไลลา บางทีทำหลายเกมบางทีข้อมูลมันแบบ ตัวละครเกมนึงมันก็มีประมาณ 30-50 ตัวใช่ไหมทีนี้พอมาจำด้วยกันโอ้โหไปหมดเลยหัวกูตอนนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบน้อยเนี่ยใน3ปืนหมีก็แนะนำให้ทำเป็น Night Hunter ครับถ้าเกิดมีไลลาอยู่แล้วรับประกันไม่เสียใจเลยไลลาเป็นตัวแบก ยัน End Game ยันจีนเลยนะตัว damage อะเพราะว่า damage ค่อนข้างโกงแต่ว่าจริงๆแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันจะเป็นลูกซองก็ได้หรือว่าจะเป็นไรเฟิลก็ได้คือจริงๆปืนทองเราก็เลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะมีทุกอย่างได้ถูกไหมเอาว่าเพื่อนๆมีปืนไหนก็ทำไปแล้วกันครับง่ายดีนะจะเป็นในส่วน sniper ลูกซองมันก็ดีหมดแหละแต่ถ้าเกิดมี Gatling Gun มีแนะนำเป็น Gatling Gun ดีกว่ามันแบกดีกว่าถ้าทำหมีอย่างน้อยก็ยิงไกลไม่ต้องเข้า เดี๋ยวบอสห่วงหลังๆจะโหดมากกว่านี้นะครับชั้นประมาณ18 19 20อะบางทีเดินเข้าไปใกล้บอสยังไม่ได้เลย อาวุธระยะไกลเนี่ย คือตอบโจทย์ที่สุดถ้าถามความคิดเห็นหมีนะครับ เอาหมีก็สรุปทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเช็คดูนิดนึงนะแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละมันก็มีอัพเพจอยู่แค่นี้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่แบบจะตัดสินใจเปิดน้องฉลามนะครับหรือว่าจะเปิดธนูของกุ๊กกี้ก็ลองฟังจากสิ่งที่หมีพูดแล้วลองเอาไปคือนี่หมีแนะนำนะถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยให้เลือกตัวอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆที่เปิดกุ๊กกี้ไปแล้วก็เปิดธนูทองเล่นกุ๊กกี้ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่ได้เปิด กุ๊กกี้ไปอ่ะจอมยุทธอินทรีไปก็มาเปิดน้องฉลามก็ได้แล้วก็อาจจะแบบประจวบเหมาะกันพอดีที่เพื่อนๆมีปืนทองบาซูก้าก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากเลยครับฉลามแน่นอน เปิดคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันนะครับ